าย ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ สู่ผู้สู่คน พี่น้องค่ะ ไม่ได้เป็นรายการอะไร เราพูดเกี่ยวกับบุคคลที่เราชื่นชอบ เราชอบสาวน้อย เราชอบ มักเบิ่งหมอลำพี่น้องค่ะ มักเบิ่งหมอลำ มักเสียงร้อง มักเสียงร้อง เสียงลำ เสียงลำกลอน เสียงแคน ไปจั่งซั้น แล้วเฮาก็ชื่นชอบ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เคยไปเบิ่ง ไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องค่ะ ใครยังไม่รู้จักไปดูไปหาชมได้นะคะ หลายๆ คนหลายๆ ท่าน ใครที่ได้ชมแล้วก็ต้องชมอีกนะคะ เพราะว่าน้องมีความน่ารักสดใสมาก น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ สาวน้อยนี่แหละ น้องอุ๋งอิ๋ง น้องอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ถ้าไม่รู้จักพิมพ์เข้าไปเลยใน YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีกระแสเป็นกระแสทุกวันนะคะ เป็นกระแสทุกวัน เมื่อไม่กี่วันมานี้น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่งได้รับรางวัล เขาบ่ได้เอิ้นว่ารางวัล เอิ้นว่ามาลัยน้ำใจ มาลัยน้ำใจที่น้องได้ทุกคืนอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อสองมื้อที่ผ่านมานี่ เป็นอะไรที่มหากาพย์ เป็นอะไรที่ คือได้หลายแฮงอะพี่น้องคะ มาลัยอะ ครึ่งล้านพี่น้อง น้องได้ทุกวัน น้องได้แบบ น้องได้อยู่แล้วทุกวัน แต่เมื่อ 2 วันที่ผ่านมา เป็นวันที่น้องได้เยอะที่สุด เยอะที่สุดไหม เราก็ไม่แน่ใจ เพราะเราเห็นจนชินตา เราเห็นกับสาวน้อยเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งจะถ่ายรูปลงทุกวัน จะถ่ายรูปขอบคุณ FC ขอบคุณพ่อฮัก ขอบคุณแม่ฮัก ขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนที่สนับสนุนอีหล่า ตั้งแต่มื้อแรกจนว่าฮอดมื้อนี้ จนว่าฮอดมื้อนี้ และบ่ฮู้ว่าบ่มีมื้อสุดท้ายก็จะมีแบบนี้ไปตลอดไปตลอดที่น้องเกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้ FC บอกเลยว่า FC น่ะ คันบ่ได้ฟังเพลงอีหล่านะพี่น้อง มื้อใดก็ <laughs> นอนบ่หลับดอกค่ะ เพราะว่าน้องมีงานทุกคืน น้องมีงานทุกคืน มีงานทุกมื้อ และเฮ็ดให้ FC ได้ลุ้นไปนำว่าอีหล่าน้อยจะใส่ชุดใดออกมา ลุ้นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละมื้อแต่ละคืนนี่ก็ลุ้นไปนำกันเด้ค่ะ และชุดที่น้องใส่ออกมาเป็นชุดที่แทบจะไม่ซ้ำใคร แทบจะไม่ซ้ำกันด้วยซ้ำ บอกเลย แทบจะบ่ซ้ำเลย เมื่อวานเนี่ยก็กินต้มอึ่ง เป็นอีหยังที่น่าฮัก เป็นอีหยังที่สดใสแฮง แบบ คือน้องโด่งดังนะตอนนี้ บอกเลยว่าน้องโด่งดัง แต่น้องก็ยังเฮ็ดโตติดดิน น้องก็ยังเฮ็ดโตแบบว่า เฮ็ดแบบบ้านๆ คือเก่า เฮ็ดแบบที่น้องเป็นน้องที่ยังแบบว่าเฮ็ดให้ FC เฮาก็ยังหลงใหลในโตน้อง ยังหลงใหลในเสียงเพลงเสียงลำน้อง ผ่านมาจนว่ามาฮอดปีนี้ก็ยังมีแต่ฮักแฮงกว่าเก่า ฮักแฮงกว่าเก่าเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ที่คุณพี่เพิ่นบอกว่าอยากรู้ว่านี่เป็นรายการอะไร เป็นรายการ เฮาเว้าบ่ได้ดอกว่าเป็นรายการหยัง คือ <laughs> เราชื่นชอบในศิลปินคนนี้ที่มีชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าเจ้ายังบ่เคยได้ยินหรือว่าเจ้ายังบ่ทันได้รู้จัก เจ้าพิมพ์เข้าไปเลยก็ได้ ใน YouTube บ่ว่าเทิง YouTube เทิงแพลตฟอร์มใด บอกเลยว่า เพิ่นมีทุกแพลตฟอร์มล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เทิง IG เทิงเฟซ เทิง TikTok เทิงอิหยังก็ตามแต่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เจ้าพิมพ์เข้าไปมันสิไหลขึ้นมาโลดค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เข้าไปเบิ่ง เพิ่นมีหัวหน้าวง บอสโจกับซ้อนุชค่ะพี่น้องค่ะ และอีกอย่างถ้ามื้อใดที่เพิ่นมีไลฟ์กลุ่มปิดเด้อพี่น้อง ข้อยอยากให้ FC เข้าไปเบิ่ง เพราะว่าหยัง มีอันไฟเทิงเวทีเปิดมาแต่ละเทื่อนี่พึบพึบพึบเนี่ยพี่น้อง ได้เห็นแต่ไฟเจ้าก็คุ้มค่าแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ และอีกอย่างเพิ่นจะมีโชว์แบบว่า โชว์แบบเขาเอิ้นว่าเต็มรูปแบบอลังการสำหรับ FC ที่เข้ากลุ่มปิดเท่านั้นถึงจะได้เห็นนะพี่น้องค่ะ บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการ คุ้มค่ามาก โปรโมทให้เพิ่นนำแน่ คุ้มค่ามาก เพราะเฮาก็ชื่นชอบ เฮาก็สนับสนุนเพิ่นในหลายๆ ช่องทาง ในทุกช่องทางนั่นแหละ อิหยังที่เป็น